สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปสูตรหวยหลักร้อยบนสูตรนี้นะคะ เข้ามาแล้วเก้างวด เริ่มเข้างวดแรก สามสิบธันวาหกสอง ถึงงวดวันที่ สิบหกมิถุนาหกสาม งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสาม จะเป็นงวดที่สิบนะคะสูตรนี้นะคะจะใช้หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่คงที่ทุกครั้งนะคะจะได้เท่ากับเลขเด่นนะคะ มาบวกกันนะคะเริ่มตั้งแต่สามสิบธันวาหกสอง ใช้งวดวันที่สิบหกธันวาหกสองตั้งนะคะงวดวันที่สิบหกธันวาหกสองตั้งจะได้เท่ากับเลขเด่นงวดวันที่สามสิบธันวาหกสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบคือเลข เด่นตัวแรกนะคะ บวกเพิ่มไป หนึ่งแต้มนะคะ ตัวที่สามบวกเพิ่มไปสามแต้ม หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ ตัวที่สี่บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น ห้านะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้าเข้าหลัก ร้อย และสี่เข้าหลักสิบ และหนึ่งเข้าหลักหน่วย สูตรหวยหลักร้อยบนสามสิบธันวางวดแรกและ งวดนี้นะคะสามสิบธันวาเป็นงวดแรกเข้าสามตัวเลยนะคะเข้าทั้งสามหลักนะคะหน่วยสิบร้อยเลยนะคะ มาดูงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับ หก บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดบวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นสิบ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น หนึ่ง สิบเจ็ดมกราคมหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เจ็ด เจ็ด สี่นะคะ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ดเข้าหลัก ร้อยนะคะและมีหลัก สิบติดด้วยนะคะสิบเจ็ดมกราหนึ่งกุมภาหกสาม เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสี่เท่ากับสิบเจ็ด ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นแปดบวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นสิบเอ็ดใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขสอง หนึ่งกุมภาหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สองเข้าหลัก ร้อยและมีหลักสิบติดด้วยนะคะ เลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะคะ หนึ่งกุมภาเข้าสามหลักนะคะ สิบหกกุมภาหกสาม แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสี่เท่ากับสิบเก้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสิบใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปสามแต้มศูนย์บวกสามเท่ากับสามบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสี่ สิบหกกุมภาหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สี่ ศูนย์ สาม สี่ศูนย์สาม สี่เข้าหลัก ร้อย และศูนย์เข้าหลัก สิบ สามเข้าหลักหน่วยนะคะ สิบหกกุมภาเข้าสามหลักเลยนะคะ สูตรนี้เข้าดีนะคะเพื่อนๆแต่ว่าสูตรนี้จะ โฟกัสไปที่หลักร้อยนะคะ หนึ่งมีนาหกสาม แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เท่ากับสิบห้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นหก บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นเก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสิบใช้ตัวท้าย หนึ่งมีนาหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเก้า สาม แปด เก้าเข้าหลัก ร้อยนะคะ สิบหกมีนาหกสาม เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสี่เท่ากับสิบเก้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสิบ บวกเพิ่มไปสามแต้ม และบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะคะสิบหกมีนาหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสี่ สี่ หก สี่เข้าหลัก ร้อยและมีหลักสิบติดด้วยนะคะ สิบหกพฤษภาหกสาม ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับสิบ ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม บวกเพิ่มไปสามแต้ม และบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้ม สิบหกพฤษภาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์เข้าหลัก ร้อยและห้าเข้าหลัก หน่วยนะคะ หนึ่งมิถุนาหกสาม ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม บวกเพิ่มไปสามแต้ม บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม หนึ่งมิถุนายนนะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกห้า หก เจ็ด ห้าเข้าหลัก ร้อยนะคะ หนึ่งมิถุนา สิบหกมิถุนาหกสาม คืองวดที่ผ่านมานะคะ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม บวกเพิ่มไปสามแต้ม บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้ม สิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เก้า หก เจ็ด เก้าเข้าหลัก ร้อยนะคะ สิบหกมิถุนาเข้านะคะ ผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆ สิบ อ่า เก้างวดนะคะ ผ่านไปแล้วเก้างวด สูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตรหวยหลักร้อยบน แต่บางงวดนะคะ ก็มีหลักหน่วยหลักสิบติดด้วยนะคะ บางงวดเข้าสามหลักเลยนะคะ ยังไม่มีหลุดเลยนะคะ เก้างวดยังไม่มีหลุด มาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดนี้จะเป็นงวดที่ สิบนะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่สิบไหม หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สิบสองใช้ตัวท้ายคือเลขสอง บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขสาม บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นเลขหก บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลข เจ็ดนะคะ สูตรหวยหลักร้อยบนหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะได้เลขเด่นสี่ตัวคือเลขสอง สาม หก เจ็ดนะคะ จะมาหลักร้อยหนึ่ง ตัว บางงวดมาหลัก บางงวดมีหลักหน่วยหลักสิบติดมาด้วยนะคะ แต่เราโฟกัสที่หลักร้อยนะคะ มา เก้างวดติดติดนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ งวดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นงวดที่สิบ จะไปต่อเป็นงวดที่สิบไหม รอดูผลกันนะคะเพื่อนๆ สอง สาม หก เจ็ด คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะ